อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการระบาดที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ เริ่มปิด Community isolation ศูนย์กักของชุมชนไปแล้วที่หนึ่งนะคะ คุณวิภาพรคะ
ใช่ค่ะ ปิดไปแล้วนะคะ Community isolation ที่โรงเรียนตาดีกาบ้านโคกเค็ตตำบลบ้านนาที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากที่จุดนั้นเปิดเป็นศูนย์กักตัวมาได้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะคุณผู้ชมคะจากผู้ป่วยนับร้อยลดลงเหลือศูนย์ค่ะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของคนในชุมชน แล้วก็โรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ลองดูภาพกันหน่อยค่ะ บรรยากาศการปิดศูนย์กักตัวชุมชนนะคะ ภาพนี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสักปลายเดือนกรกฎาคมถึงวันนี้เนี่ยปิดมาได้สัปดาห์กว่าๆตอนเปิดเนี่ยคือก่อนหน้านี้ในพื้นที่หมู่ 6 หมู่ 4 บ้านโคกเค็ตแล้วก็บ้านท่าชะมวงตำบลบ้านนานะคะ จุดนั้นเคยเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ที่สุดที่พบการระบาดของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเขาพบผู้ติดเชื้อเป็นร้อยคนเลยค่ะ แล้วสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือเตียงไม่พอบุคลากรมีอย่างจำกัด ชุมชนตัดสินใจช่วยกันเปิด Community isolation ดูแลกันทั้งระบบโดยใช้โรงเรียนตาดีกาโคกเค็ตนะคะ เป็นจุดรับผู้ป่วยสีเขียวนะคะ เป้าหมายคือแยกผู้ป่วยสีเขียวออกจากบ้านและชุมชนให้เร็วที่สุดค่ะทำงานร่วมกับโรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลานะคะ ผ่านมาเดือนกว่าๆตอนนี้ บรรยากาศร้านค้าในชุมชนโคกเค็ตกลับมาเปิดเป็นปกติอีกครั้งค่ะ หลังจากที่หลายครอบครัวก่อนหน้านี้ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ กลับมาเปิดคราวนี้อย่างไรก็ยังคงมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มข้นเหมือนเดิม เพื่อที่จะลดความเสี่ยงการติดเชื้อเพิ่มค่ะ เข้มข้นมากขึ้นนะคะ และเพิ่มเติมก็คือเมื่อมีสัญญาณดีขึ้น คนก็กล้าออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านกันมากขึ้นค่ะ กล้าจับจ่ายใช้สอย รายได้ครัวเรือนก็เริ่มปรากฏให้เห็นบ้างแล้วนะคะ บางร้านเนี่ยเขาบอกว่ากลับมาเปิดขายวันแรก ขายดิบขายดีเลยค่ะ มีรายได้พอจะยิ้มออกกันได้บ้าง หลังจากกว่า 3 เดือนที่ผ่านมาแทบจะไม่มีรายรับค่ะ
รู้สึกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ดีใจนะที่ว่ามันหมดไปทีละส่วน พื้นที่ตรงนี้ก็ พูดได้ชัดว่าเป็นสีเขียวแล้วไม่ใช่เป็นสีแดงแล้ว วันแรกค่ะที่เปิด <laughs> คนเขารู้เขาก็มาซื้อขายดีค่ะ ก็หมดอ่ะยังระมัดระวังตัวอยู่แต่ว่าออกมานะก็มีมาตรการเหมือนเนี่ยใส่แมสใช่ไหมใส่แมสล้างมือ เริ่มจะทยอยออกมาใช้ชีวิตเหมือนจะปกติดังเดิมแล้วเกือบ 100% แล้วค่ะ มันก็ดีใจด้วยเพราะว่ามันเงียบมานานแล้วมันเงียบไปพอเรารู้สึกว่าเราตามกำหนดที่หมอบอกอะไรแบบนี้ก็เริ่มมาใช้ชีวิตตามปกติได้
แม้ว่าจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเกือบปกติ เพราะว่ายังไงก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ social distancing กันอยู่ การ์ดของคนในชุมชนก็ยังไม่ตกนะคะ การ์ดไม่ตกเนี่ยส่วนสำคัญอย่างหนึ่งคุณผู้ชมลองฟังเสียงค่ะ เมื่อสักครู่เป็นเสียงที่ชาวบ้านจัดเสียงตามสายนะคะจัดกันทุกวันเลยค่ะรณรงค์ให้ทุกคนป้องกันตัวจากโควิด -19 อย่างเข้มงวด
ฉะนั้นวันนี้ผมจะเป็นต้องเดินเองเดินสายเองพร้อมกับท่านรอง
เนี่ยค่ะ เป็นเสียงตามสายที่เกิดขึ้นโดยชุมชนนะคะเพื่อจะบอกคนในชุมชนว่าแม้จะปิดศูนย์กักตัวชุมชนไปแล้วผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์แต่การ์ดตกไม่ได้ค่ะเพราะว่าผลกระทบในช่วงก่อนหน้านี้ที่ติดเชื้อโควิด
เทศบาลปนาเรา
-19 แล้วเศรษฐกิจติดเชื้อไปด้วยมันรุนแรงกับผลกระทบระดับครัวเรือนนะคะเราย้อนกลับไปดูขั้นตอน Community isolation ที่โรงเรียนตาริกาบ้านโคกเค็ตตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลากันหน่อยค่ะก่อนจะตัดสินใจว่าเขาจะเปิด Community isolation จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ค่ะพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่ก่อน 10 คนนะคะพอพบ 10 คนแรกมีการตรวจเชื้อเชิงรุกเพิ่มและพบผู้ติดเชื้อเพิ่มกว่า 100 คนค่ะหลังจากนั้นทางชุมชนตัดสินใจทำ Community isolation โดยใช้พื้นที่โรงเรียนตาดีกาบ้านโคกเค็ตนะคะคุณผู้ชมตรงนี้ Community isolation หรือเรียกอีกอย่างว่าศูนย์กักตัวระดับชุมชนจริงๆเขาเปิดแค่ 80 เตียงคือศักยภาพมี 80 เตียงแต่พอพบผู้ติดเชื้อมากกว่า 80 คนขยายค่ะแบ่งกันเพิ่มจนรับได้ 125 คน Community isolation ที่โรงเรียนตาริกาโคกเค็ตเป็นจุดที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของชุมชนนะคะมีคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อสม.และชาวบ้านอาสาอีกมากมายเลยค่ะมาทำหน้าที่ในการส่งอาหารจัดระบบขยะจัดระบบการดูแลเช็คอาการผู้ป่วยส่งมอบและบริจาคถุงยังชีพนะคะในจำนวน 125 คนถือว่าศูนย์กักตัวชุมชนดูแลได้ดีค่ะเพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมีเพียงแค่ 4-5 คนจาก 125 คนนะคะที่อาการเกินสีเขียวและถูกส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาจะเห็นการทำงานแนบชิดระหว่างชุมชนกับโรงพยาบาลเรียกว่าเป็นคู่แท้ในการทำงานกันช่วงโควิด -19 ค่ะเดิมทีเนี่ยทางชุมชนเขาบอกว่าคาดการตอนแรกว่าจะเปิดศูนย์แห่งนี้สัก 3 เดือนแต่ว่าสุดท้ายใช้เวลาเพียงแค่ 6 สัปดาห์สามารถทำให้ผู้ป่วยเป็นศูนย์ได้ค่ะ
เด็กๆผมว่า3 เดือนแน่นี่งานนี้นี่3 เดือนเลยนี่ด้วยทีมงานที่ว่าเรามาร่วมตัวเร็ววัน ถ้าเราไม่ช่วยตรงนี้ เด็กก็จะมาช่วยบ้านเราล่ะ คือว่าความภูมิใจที่ว่าทีมงานมันเหนื่อยมากนะพอมาถึงกันนี้เร็วนี่คือทำดีละ เราไม่เคยสัมผัสเรื่องนี้มาพอเรามาทำร่วมมือมาทำแบบนี้คือโอเค
เราสามารถควบคุมไม่ให้เชื้อนี่แพร่กระจาย ไม่ให้ไปติดเชื้อกับคนอื่นได้ภายในเวลาเดือนครึ่ง ความร่วมมือระหว่าง ชุมชนกับโรงพยาบาล ความร่วมมือระหว่างชุมชนด้วยกันนะครับ วันนี้ตรงนี้บริเวณนี้ ทุกคนใช้ชีวิต เกือบจะปกติร้านน้ำชาร้านอะไรเปิดได้ปกติ
<laughs> อาจารย์มังโสดที่คุณผู้ชมเห็นให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นคนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ Community isolation ที่บ้านโคกเค็ตนั้นเดินต่อไปได้นะคะ ร่วมกับคนในชุมชนด้วย จะเห็นว่ายิ่งแยกผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนะคะ ออกจากชุมชนเร็วเท่าไหร่ ความสูญเสียทั้งในแง่เศรษฐกิจ แล้วก็ในแง่ของชีวิตมีโอกาสที่จะลดน้อยลงเท่านั้นนะคะ อย่างที่โคกเค็ตแม้ว่าจะเป็นความสำเร็จในระดับชุมชน แต่คุณวราวิทย์คุณพรวดีคะเป็นความสำเร็จระดับชุมชนที่ช่วยลดความเสี่ยงในตัวจังหวัดด้วย แล้วก็ลดความเสี่ยงของพื้นที่ใกล้เคียง เพราะว่าโคกเค็ตค่ะ พิกัดเขาอยู่ห่างจากพื้นที่เขตเศรษฐกิจของเมืองสงขลาเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณวิภาพรค่ะ